ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
กลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน เรายังอยู่กับแชมป์เก้าสมัย พี่ยะเสาหลักของครอบครัว ที่วันนี้ต้องมาเจอกับนักศึกษาพยาบาลจากอ่างทอง ที่ขอมาคว้าทุนการศึกษา เรามาเอาใจช่วยทั้งคู่กันครับ
วันนี้แชมป์ของเราครับเสี่ยงเงินแสนครับผมเออเป็นแชมป์เก้าสมัยฮะสะสมเงินทุนอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยพิยะจากมหาสารคาม เฮ
สวัสดีคร้ับ สวัสดีครับ
เจพิยะครับ พิยะตอนนี้เลยครึ่งทางมาแล้วนะ
ครับ
เหลืออีก แปดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
พี่จะได้เป็นเจ้าของบ้านอย่างเต็มตัว
ครับ
พร้อมทำพร้อมลุยไหมครับ
พร้อมครับ
ด่านนี้ถ้าสามารถคว้าแชมป์ไว้ได้ช่องเงินทุนสูงสุดเพิ่มเป็น หนึ่งแสน บาททันทีฮะ และคู่ท้าดวลในด่านนี้ฮะนักศึกษาพยาบาลขอหาทุนการศึกษาปีสุดท้ายหวังตอบแทนผู้อุปถัมภ์น้องนายจากอ่างทอง เฮ้สวัสดีครับนายเชิญนี้ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกพรนครกันค่ะ ชื่อเล่นชื่อนายค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอ่างทองค่ะ
อ๋อเป็นคนอ่างทองเรียนพยาบาลอยู่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือความฝันในวัยเด็กเลยไหมว่าโตขึ้นอยากเป็นพยาบาล
ค่ะ
เออ
ควบคู่มากับการเป็นนักร้องค่ะ
ควบคู่การเป็นนักร้องเลยนะไปดูเรื่องราวของนายกันครับ
ปัจจุบันเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรีค่ะ พยาบาลเรียน สี่ ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ ปีสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เรียนก็ยากมากๆเลยค่ะ ต้องจำทุกอย่างค่ะ ให้ถูกต้อง แล้วก็เราก็จะรู้ค่ะว่าเมื่อในส่วนนั้นของร่างกายเจ็บป่วย เราจะควรที่จะต้องให้การพยาบาลอย่างไรค่ะ การปฏิบัติเราก็จะทำได้ดี แล้วก็ทำได้ไม่ผิดเลยค่ะ ภาคปฏิบัตินะคะ เราก็จะฝึกกับหุ่นค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นฝึกการตรวจร่างกาย ไม่ว่าจะฟังเสียงปอด หรือว่าตรวจระบบต่างๆของร่างกายค่ะ ฝึก ซี พี อาร์ หรือว่าการฟื้นคืนชีพค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องหัตถการอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใส่สายสวนปัสสาวะ สายให้อาหาร ทำแผล ดูดเสมหะ หรือว่าฉีดยาค่ะ แต่ว่าในช่วงปีสามค่ะ ก็จะเน้นไปที่ตัวโรคของผู้ป่วยมากกว่าค่ะ ก็เจ็ดเดือนหนูก็จะฝึกที่หอผู้ป่วย จะอยู่ภายใต้การดูแลของท่านอาจารย์ค่ะ ที่เป็นอาจารย์พยาบาลค่ะ หนูภูมิใจค่ะ หลังจากที่เราให้การพยาบาลแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนไข้แล้ว เขาก็จะมีคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆ เช่นเขาก็จะพูดว่าขอบคุณมากนะหนู ลุงไม่มีญาติเลย ขอบคุณที่มาดูแลลุง ก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกดีๆที่เขามอบให้เราภายใต้รอยยิ้มนั้นด้วยค่ะ ปัจจุบันค่ะหนูก็พักอยู่หอในค่ะอยู่ในวิทยาลัยค่ะในช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะถ้าอาทิตย์ไหนที่หนูว่างแล้วก็ไม่มีงานกลุ่มค่ะหนูก็จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่น้องชายที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะพ่อแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะและหนูก็เป็นเด็กกิจกรรมหนูก็จะไปร้องเพลงกับวงปี่พาทย์ค่ะเวลามีงานที่ไหนหนูก็จะไปตามวัดอย่างเงี้ยค่ะวงปี่พาทย์ก็จะเป็นวงของเด็กนักเรียนนี่แหละค่ะที่มารวมตัวกันแล้วก็จะมีคุณครูท่านหนึ่งที่จะคอยสอนเด็กนักเรียนในวงค่ะผู้อุปถัมภ์วงค่ะก็จริงๆก็คือเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วก็ในช่วงหนึ่งค่ะพ่อกับแม่ขายของไม่ค่อยดีค่ะต้องออกจากวงปี่พาทย์เพราะว่าจะได้มาช่วยพ่อกับแม่ขายของแล้วก็พ่อกับแม่จะได้ไม่เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าผู้อุปถัมภ์วงก็ไม่อยากให้หนูออกเพราะว่าวงกำลังไปได้ดีค่ะผู้อุปถัมภ์วงค่ะก็เลยบอกว่าจะช่วยส่งเสีย ค่าเรียนค่ากินค่าอยู่ให้หนูค่ะแล้วก็ให้หนูทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่ค่ะก็ยังให้หนูร้องเพลงในวงปี่พาทย์ต่อไปค่ะ ตอนนั้นค่ะหนูก็แบ่งเอาเงินจากการที่หนูร้องเพลงกับวงปี่พาทย์ค่ะแบ่งไปให้พ่อกับแม่ด้วยค่ะก็ช่วยแบ่งเบาภาระไปได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะเรื่องค่าเทอมค่าเล่าเรียนของหนูค่ะก็จะมาจากท่านเจ้าอาวาสนี่แหละค่ะที่เป็นคนเมตตา ท่านก็จะส่งเด็กเล่าเรียนค่ะหลายคนเลยไม่ใช่แค่หนูคนเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมหรือว่าจะเป็นสิ่งของค่ะที่มีคนบริจาคมาให้กับวัดถ้าเด็กคนไหนที่ขาดแคลนหรือว่าลำบากค่ะท่านก็จะมอบให้ค่ะ ก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆค่ะหนูก็จะไปอยู่ที่วัดนี่แหละค่ะไปเป็นเด็กวัดแล้วก็เป็นไปเป็นมัคคุเทศก์ให้กับวัดอะค่ะ เป้าหมายที่หนูมาในรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะก็หนูอยากได้ทุนค่ะเพื่อไปเป็นทุนการศึกษาในปีการศึกษาสุดท้ายนี้ของหนูค่ะก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่แล้วก็ตัวของท่านเจ้าวาดเองค่ะเพราะว่าท่านก็ป่วยแล้วก็ไม่อยากให้ท่านกังวลค่ะอย่างน้อยหนูก็อยากมีทุนเพื่อตอบแทนท่านค่ะที่คอยอุปถัมภ์หนูมาตลอดค่ะ ตัวท่านเองก็อาพาธด้วยค่ะมีโรคประจำตัวเยอะค่ะก็ไม่อยากให้ท่านมากังวลกับตัวหนูแล้วก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องของหนูค่ะว่าหนูจะมีเงินไม่พอใช้หรือว่าหนูจะต้องอดอยากอะค่ะหนูก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาด้วยการหาเงินเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยก็ช่วย support ได้ค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่หนูได้เป็นพยาบาลแล้วค่ะหนูก็สัญญาว่าหนูจะดูแลทุกคนที่อยู่ในชีวิตของหนูให้ดีที่สุดค่ะ
แฟนบ่ว่าบ่ จังใดน้อคือทักหาอาย เจ้าบอกมีเรื่องทุกข์ใจ
ส่วนที่ได้ก็คืออารมณ์เพลง เราเชื่อทุกอย่างทุกการแสดงออก
แต่ช่วงท้ายมันมีความไม่เนียนเลยวันนี้ แต่มันมีความดิบอยู่ในนั้น ซึ่งผมปวดหัวฮะวันนี้ฮะ
กะทิอร่อยดีจับใหญ่แจกจริงเพียงส่งชิ้นส่วนและคูปองมาลุ้นรับโชคทองสองชั้นในแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสอง แจกโชคใหญ่ทุกวันทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีทุกภาคทั่วไทยและตอนนี้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วกับโชคชั้นที่หนึ่งทองคำมูลค่า ห้าพัน บาททุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายและเตรียมตัวรับโชคใหญ่ชั้นที่สองลูกค้าที่ใช้กะทิอร่อยดีลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทห้าภาคภาคละสิบรางวัลรวมมูลค่าห้าล้านบาทร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีลุ้นทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทห้าภาคภาคละสี่รางวัลรวมมูลค่าหนึ่งล้านบาทแจกทุกภาคทั่วไทยมากกว่าสิบล้านบาท เพียงแต่กล่องกะทิอร่อยดีด้านภาษาไทยที่มีเชฟชุมพลและสติกเกอร์รวยทะลุสิบล้านปีสองขนาดใดก็ได้หรือคูปองในลังเขียนหรือพิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรส่งทางไปรษณีย์มาที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบสธงสมุทรปราการหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หรือเห็นกล่องรับชิ้นส่วนแบบนี้ที่ไหนก็หย่อนเข้ามาเยอะๆเลยครับอย่าลืมนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนมาตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยโชคใหญ่ชั้นที่สองรอคุณอยู่ส่งได้จนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนี้เท่านั้นฮะเตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ไฮลักซ์รีโว ดิวแรงๆ ประหยัดเหลือเหลือ